ไม่ทำ
มื้อนี้นำเสนอ ฉู่ฉี่ปลาทู หัดทำเด้อพี่น้องเด้อ จักผลสิออกมาจั่งใดก็ ว่ากันไป อันนี้หัดทำด้วยฝีมือสามีแห่งชาติ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง มันสิได้เรื่องบ่นะสามีแห่งชาตินู่นนะเมียอยากฉู่ฉี่ปลาทูเฮ็ดบ่เป็นก็สิลอง
แม่ง
ลองเบิ่ง
น้ำพริกโคตรเผ็ดเลยใส่นิดเดียวเองเนี่ยรสชาติเราได้แล้ว
อืมได้แล้ว อร่อย อร่อย อืม
แต่เผ็ดชิบหาย
มาเบิ่งนำกันว่าสิสิรอดหรือบ่รอด
เหี้ย
ฉู่ฉี่ปลาทู ลองเบิ่งเฮ็ดบ่หลายจ้ะเฮ็ดสามตัวซะก่อนเบิ่งมันสิได้เรื่องบ่มันสิได้กินหรือสิได้ถิ้มนะ ลองเบิ่งเนาะอืมอืมจะได้รอดหรือไม่รอด พ่อครัวหัวหมา โอ้ไม่ใช่พ่อครัวหัวป่า สามีแห่งชาติ อาจสิดีกว่าอันไปซื้อเขากินอยู่ดอก ลองเบิ่งนะเดือดปุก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 คันมื้อนี้สำเร็จมื้อหน้าก็สิเมนูเมนูอื่นเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะโรยโรยอิหยังนอใบบักกูดบ่โรยใบบักกูด ติติชมมาได้เด้อผู้ใดเฮ็ดเป็นก็บอกบอกบอกนำเด้อจ้าคันเฮ็ดผิดขั้นตอนก็ได้ ลองเบิ่งจ้าเผื่อมันแซ่บเผื่อมันตกงานเนาะตกงานก็สิได้ไปเฮ็ดขายโอ้ยคิดไปปานนั่นเอาให้รอดมื้อซะก่อนก็ได้ดอกไปคิดไปไกลปานไปเอาไปขายเถาะพี่น้องเอ้ยเดือดเดือดแล้วเดือดแล้วอย่าว่าเด้อว่าแล้วล่ะโอ้ยแล้วล่ะพี่น้องแล้วแล้วค่ะสามโตฉู่ฉี่ปลาทูโรยผักก็โรยเป็นพิธีซื่อๆดอกจ้านะแล้วล่ะเด้บัดนี้นะนะด้วยฝีมือ สามีแห่งชาติตัวเนาะอันนี้สามีฉันเด้อฉันบ่ได้เอาสามีผู้อื่นมาลงเด้อค่ะเดี๋ยวสิหาว่าฉันบ่มีตัวตนอีกบัดนี้นะเฮ็ดจั่งใดก็ยากเนาะบ่ผ่านจักเทื่อว่าอันต้นฉบับน้อย อันนี้สามีฉันเด้อบ่แม่นสามีผู้อื่นเด้อค่ะเด้อฝากบอก